โอ้โหเหลืองอ๋อยเลยอ่ะ นมโคจากเต้าวะเนี่ย <laughs> นมคนหรือนมโค
โอ๊ยออกไปเลย
<laughs>
เจ็บแผล
นมคนหรือนมโค เหลืองอ๋อยเลยอย่างน้ำมะม่วง
วันนี้ปื้มจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนๆกับประสบการณ์คลอดก่อนวันนัดผ่า1สัปดาห์ค่ะ ซึ่งท้องนี้เป็นท้องที่2 จริงๆมีนัดกับคุณหมอว่าจะผ่าคลอดในอีกสัปดาห์ที่จะถึง แต่จู่ๆเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ วันนั้นปื้มมีอาการปวดท้องมีเลือดไหลและน้ำคร่ำแตก เลยบอกพี่แมนแล้วก็รีบเตรียมตัวไปโรงพยาบาลกันค่ะ อาการตอนนั้นคือปวดปวดหยุดหยุดปวดมากปวดน้อยสลับกันไป พอไปถึงโรงพยาบาลเช็คปากมดลูกแล้วต้องผ่าคลอดทันทีค่ะ รอบนี้ปื้มเลยทำหมันไปด้วยเลย ส่วนอาการหลังผ่าคลอด 24 ชั่วโมง ตอนแรกกะว่าจะต้องเจ็บแผลและพักฟื้นนานแน่ๆ เพราะเราทำหมันด้วย แต่กลายเป็นว่าฟื้นตัวเร็วมากค่ะ ลุกเดินเองได้ปกติ เจ็บแผลนิดหน่อย แต่เจ็บแบบทนได้
เดินวันแรกวันที่2พุงยังใหญ่อยู่เลยพุงยังไม่ยุบเลยขนาดเด็กออกไปแล้วเนี่ย
บอกเลยว่าการผ่าคลอดและการทำหมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด สำหรับปื้มชิลสุดๆไปเลยค่ะ เรื่องการทำหมันคุณหมอเลยแนะนำให้ฉายแสงที่แผลผ่าคลอดค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นแผลคีรอยด์ตอนนี้ผ่านมา7เดือนแล้ว แผลเรียบเนียนสนิท เหลือแค่รอยขีดๆนิดเดียวเอง ในส่วนตรงนี้ปื้มแฮปปี้มากค่ะ ประสบการณ์ในครั้งนี้ของปื้มถือว่าเกินความคาดหมายมาก แม้จะผ่าคลอดกับทำหมัน แต่ร่างกายกลับฟื้นตัวเร็ว ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลวันแรก ปื้มก็ไปทำงานต่อได้เลยค่ะ ปื้มคลอดและทำหมันที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ คุณหมอและทีมพยาบาลน่ารักมาก สำหรับแม่ๆคนไหนที่เคยมีประสบการณ์ผ่าคลอด บวกทำหมัน มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ และปื้มขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกๆคนที่กำลังรอคลอด ขอให้คุณแม่และน้องแข็งแรงปลอดภัยสุขภาพดีนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย